ฝากเตือนภัยนักตกปลาหมายธรรมชาตินะครับผม ตอนนี้ผมตกปลาอยู่ที่บ้านครัวอำเภอบ้านหมอนะครับผม มันเป็นหมายธรรมชาตินะครับ เมื่อกี้นี้มีเจ้าถิ่นคนหนึ่งเป็นเจ้ ลาวขี่มอไซค์มา ลาวบอกว่าห้ามตก หม่องนี้ห้ามตก ว่าซั่น ลาวว่า ตรงนี้เขาบ่ให้ตก ผมก็เลยถามว่า เอาเป็นหยังสิตกบ่ได้ ในเมื่อมันเป็นหมายธรรมชาติ ลาวบอกว่าเขาห้ามตก แต่คันอยากตกต่อเนี่ย หรืออยากตกต่อไปเนี่ย ให้เอาหำให้จับเทื่อนึง ว่าซั่น คันเจ้าเอาหำให้ข้อยจับนี่ ข้อยสิให้กาแฟเจ้าป๋องหนึ่ง ว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่าเจ้าเป็นบ้าติ ว่าซั่น ลาวบอกว่าคันเจ้าอยากตกต่ออีหลีนั่น ให้เอาหำให้ข้อยอมพร้อม คันเจ้าให้ข้อยอมหำนี่ ข้อยสิให้เอ็มร้อยเจ้าอีกขวดหนึ่ง ว่าซั่น ผมก็เลยว่าเจ้าบ่แม่นแล้วนี่ เจ้าสิมาตั๋วข้อยบ่ได้แล้ว ว่าซั่น หาตั๋วเด็กน้อยเด้อ ว่าซั่นเด้อ ผมก็เลยไล่ตะเพิดลาวไปนะครับผม ลาวก็เลยขี่มอไซค์ไปพุ้น ขี่มอไซค์ไปไกลเติบแล้ว ไปฮอดพุ้น เออ คนเป็นบ้าเขาสิมาห้ามหมายธรรมชาติ ผมก็เลยสิมาตกปลาต่อนะครับผม จั่งใดก็ฝากเตือนภัยนักตกปลาหลายๆคนนะครับเด้อ อันตรายนะครับ ช่วงนี้มีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของหมายนะครับผม ให้ระวังให้ดีนะครับ